นะฮะร้านห้องแถวครับกลับมาและหลังจากที่ไปซิ่งซอยหนึ่งมารบกวนหน่อยนะคะร้านห้องแถวแห่งนี้นะคะเป็นร้านอาหารเก่าแก่ที่เปิดมานานกว่า20ปีแล้วค่ะที่นี่เน้นอาหารไทยต้นตำรับเลยทีเดียวค่ะเมนูเด็ดที่ทุกโต๊ะมาแล้วต้องสั่งนะคะอาทิเช่นแกงคั่วหอยขมหล่นปลาสลิด ยำใบชะพลูขมิ้นขาวและน้ำพริกมะขามเป็นต้นค่ะร้านห้องแถวตั้งอยู่ริมถนนนิม,มานตรงข้ามกับโรงแรมอมรีรินคำตัวอาคารเป็นห้องแถวอย่างชื่อร้านนั่นแหละค่ะเปิดทุกวันเวลา11นาฬิกาจนถึง23นาฬิกาเลยค่ะเรานั่งตรงไหนคะเจ้าริมหน้าต่างเจ้าริมหน้าต่างคะเจ้ารับคนเข้ามากะร้านนี้นะคะไม่อยากจะบอก ดิฉันมาหามเมื่อปลายปีที่แล้วรูไม่คะที่ฉันเจอใครใครฮะบี้สุกริตโอ้พี่บี้ก็กินร้านนี้พี่บีก้กินร้านน,น,าน,นี้แล้วนั่งอยู่นี้กับคุณแม่ค่ะมาใช้เวลาช่วงปีใหม่กับคุณแม่พอม่วถามน้องบี้บี้ครับถ้าพี่อยากไปวัดเงียบๆเบาๆตอนกลางคืนเนี่ยวัดไหนน้องบี้ก็แนะนําตอนกลางคืนเนี่ยว่าพระข้ามปีค่ะช่วยหมปีใหม่ตอนปีใหม่เอมัวเขาหน้ารักดีนะมันงานยุ่งไงแต่เขามาใช้เวลากับคุณแม่มาแล้วอาหาร ปกตะปิวามันทานอะไรนะอ้อมทานแหนมใช่ไหมฮะมันจะมีแหนมที่เป็นแหนมกระดูกมีอร่อยมีอร่อยไหมมันชื่อมีอร่อยเนาะไม่ใช่ครับต้องบีบมะนาวไหมพี่อาต้องคุกไหมของผมมันก็ลังดีูดิครับแกงไก่ครับนี่คือข้าวตังใช่ไหมบ้านๆมากข้าวตังครับผมมาตังเลยต้องจิ้มน้ำพริกข้าวตังเหรอนี่อันนี้ข้าวตังเป็นปหมทานแต่ทานได้แต่ไม่ค่อยทานเท่าไหร่ อันนี้อร่อยเลยอ่ะแป้งข้าทอดแบบขนมปังเอย้ยไม่ขนมปังข้าวข้าทอดพอดีเลยครับข้าวขาทอดพอดีอ่เะนาะเป็นเด็กที่ไม่ค่อยชอบกินแต่กินรสชาติโอเคไหมใช่ได้ได้เลยครับข้าวตังเขาแบบกรอบพอดีอ่ะพี่อาร์ตล้วแบบเฮ้ยไม่ได้เนี่ยแพ้ทาง น้ำตะไคร้กินเข้าไปแลยยุงไม่มีกัดอ้อมก็ไม่รู้ไม่รู้จักร้านนี้ได้ยังไงแต่มันนานมากแล้วในสหรับอ้อมอ้อ,อมมามก็กินนะพี่แครับนานมากครับแต่ชอบมาแล้วเจอบี้เนี่ยแฮปปี้ที่สุดวันนี้กินกับพี่บวมาได้ครับบ๊อบบี้บกับบวมน่าเจอมากเลยนะพี่บวมเนี่ย ร้านเหลามีสแตม์อ๋อเล่าเหล้าเรื่องเล่าเรื่อง,องต่างๆขายหนังสือเยอะค่ะขายหนังสือเยอะขายแตม์ขายโปสการ์ดแล้วเขียนส่งโดนมาแล้วแล้วส่งในตู้แดงนี่แหละโอเคไหมโอเคเลยเก๋ไม่น่าเช,ชื่อเราโดนมาแล้วอะ จากร้านห้องแถวแล้วเรามาต่อกันที่ร้านต๋องค่ะอยู่ที่ซอยนิมมานซอย13ร้านนี้จะเน้นบรรยากาศสบายๆชิลๆค่ะอาหารส่วนใหญ่เป็นอาหารพื้นเมืองเดี๋ยวตามพี่อ้อมและน้องอาร์ตไปชิมกันต่อเลยค่ะอะไรชอบร้านอาหารแบบอย่างเงี้ยแต่จัดหน่อยเอารสจัดไม่บอก บอกล้วมาเชียงใหม่นะคะมีหลายแบบจริงจ,งจะกินแบบไหนเนี่ยมีให้เลือกกับเยอะมากอะเยอะจริงๆริงนี่ชื่อ,อว่าร้านต๋องร้านต๋องค่ะครับเพื่อมาบ่อยไหมคะปีแล้วมาค่ะปีแล้วมาคือรุ่นน้องบ่อยแล้วเฮ้ยพี่มาร้านต๋องอะตอนเที่ยงๆอะระวังเต็มเต็มเที่ยงๆเนี่ยเต็มหกโมงก็เต็มต้องจองเปล่าจองไม่ได้ดก็มาแบบ แล้วก็ครอบก็จะเห็นว่ามาเป็นครอบครัวก็มีนะคะหรือแบบกลุ่มเพื่อนเขาก็จะมาคือ่ามันเป็นอาหารกินสบายๆบ,บ้านๆเน,นี่ยแหละแต่ว่าบรรยากาศก็คือเอานั่งสบายอะ่ะครับไก่ทอดนี่เราขึ้นชื่อเลยไหมพี่อ้อมไก่บ้านแกสิหมูปะละเอาหมูทอดใช่กินไปจะครึ่งจานมาไก่หมูทาทชั้นหมูทาชั้นทอดของขึ้นชื่อค่ะที่พี่อาร์ตชิมวันนี้เนี่ยเป็นของแบบเห็ดเพาะอาหมูสามชั้นทอดอันนี้ไข่เจียวราบนะคะอันนี้ออเดิร์ อันนี้แกงเห็ดพะพอ,ออเดิฟก็เต็มเต็มคราบส่วนใหญ่ออเดิฟก็จะประกอบไปด้วยใช่ไหมน้ำพริกนุมนกน่มน้ำพริกนุ่มน้ำพริกอ่องหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็ไส้อัววแคบหมูแหนมหมูยอแล้วก็ผักดิม,มานซอยสิบสามสิบสามค่ะนี่ดิมานซอยสิบสามซอยเก้าเน,น,นี่ยก็จะร้านกาแฟ คือจริงๆนิมมาเนี่ยกับร้านกาแฟเยอะมากนะครับือถ้ามองกันเนี่ยนิมมาเนี่ยกาแฟเยอะร้านนู้นร้านนี้เยอะยกาแฟเยอะมากอะ่ะเวลาพี่อาร์ตมาพี่อาร์ตก,กินอย่างนีไหมไม่เคยพี่อ้อมวันพันอาทําอะไรเมื่อวลามาเชียงใหม่โรงแรมใช้บริการแต่รูมเซอร์วิสใช่ไม่มาเปิดโลกเลยแล้วที่น่ากลัวก็คือแบบถึงโรงแรมก็คือกะเพราหมูไข่าดาวอ่ะไม่เห็นโลกเลยเหรอไม่เห็นเลยนนซึ่งก็ไม่ได้ผิดนะคะเมื่อก่อนกอมิมก็ไม่เห็น อ้อมกระบกตัวอยู่กับโรงแรมอยู่บ้านหนังสือครับแต่พอถึงวันหนึง่งออกมาบ้างก็ไม่ได้เสียหายก็มันก็มีวิธีออกมาว่าเราอยากออกไปในที่ที่ใครๆเขาก็ไปกันที่เขาว่ากันว่าก็ได้หรือเราอาจจะไม่ได้ไปที่ที่เขาทียมมากแต่ถูกปากเราครับอันนี้ก็ได้แต่เราก็อันเนี้ยเรามาเช็คอินในแง่ที่ว่าร้านที่อร่อย แล้วใครๆเขาก็มาได้รับความยอมรับวันนี้ถือว่าครบรถเลยพี่อ้อมครับเดี๋ยวยังมีร้านมีขนมหวานค่ะต<ม>้กาแฟค่ะต้องพาไปออนึกว,ว่าจบที่ร้านนี้นะยังนะครับไม่ค่ะยังค่ะยังยังไม่จบค่ะเรื่องของเรายังไม่จบค่ะ จากอาหารพื้นเมืองเรามาต่อกันที่ของหวานที่ร้านแบบแนวๆอย่างมูดเมลโลค่ะร้านตกแต่งออกมาได้สวยงามแปลกไม่ซ้ำใครเลยก็เพราะคาเฟ่แห่งนี้นะคะเป็นของคู่ศิลปินชั้นแนวหน้าของเมืองไทยคือพี่มอไทยวิจิตและพี่เกตพึ่งเกษมสมบูรณ์ค่ะร้านนี้อยู่ที่ถนนสิริมังคราจารย์ซอย13ตําบลสุเทพอําเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเปิดให้บริการทุกวันเวลา11.00ถึง5.30ค,ค่ะ สวัสดีค่ะอันนี้คือที่พี่ออมบอกว่าถ้ามาเชีงยงใหม่นนต้องมาร้านนี้เขามาเขาต้องมาร้านนี้ร้านนี้กี่ปีแล้วนะคะพร้อมกับโรงแรมใช่ไหมโรงแรมก่อนโรงแรมก่อนแล้วร้านนี้ตามมาใช่ไหมฮะแต่เนี้ยเขาบอกอร่อยเพื่อนเขาบอกว่าอร่อยร้านพายนะคะแต่ทางร้านบอกว่าแบมบินี่ก็อร่อยใช่ไหมฮะโอ้ย แหมนเดชมารายการเรานาเดชก็ไม่บอกนเดชอยากทานอะไรครับนเดทจะกินอะไรครับฮะหน้าไวหน้ายาวใช่ <S 2> <S 2> <S 2> แหมพี่ไอคุณเปิดหนึ่งสองสามอึ๊บเปิดไปเลย ออมดีใจที่อารกินได้คือสมมุติว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแล้วถ้าถึงที่สุดแล้วมั่งทันได้เนี่ยใช่แปลว่าแฮปปี้นะอันนี้ถึงร้านกาแฟแล้วครับอีกหนึ่งร้านเราก็มาปิดท้ายร้านแรกเรา เจออะไรอะอาหารอาหารอาหารไทยอาหารไทยอาหารไทยใช่ไหมคะที่ห้องแถวแล้วไปต่อต่ออาหารเหนือชแล้วก็มาขนมงี้ที่มูเมโลโอ้โหขอมาปิดตรงนี้แล้วกันตอนนี้แค่ตบหน้าอกที่กินไมทั้งหมดออกหมดเลยนะเมื่อกี้เราเข้ามาตรงซอยสวัสดีสวัสดีเซวีสามสวัสดีเซวีสคือซอยเนี้ยหายเจอแล้วเป็นซอยที่สามพอซอยสามปั๊บเลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณร้อยเมตรอยู่ขวามือนี่อะค่ะ เป็นร้านที่เราภูมิใจชิวๆเนาะมีฝรั่งเต็มเลยโอ้ชวยเป็นฝรั่งนมากฝรั่งเต็มเลยฝรั่งพี่อาร์ตครับเที่ยวมาร้านเนี่ยมันมีความใฝ่ฝันทำไมอะฮะเที่ยมเคยเห็นผู้ชายคนหนึ่งออกทีวีบ่อยๆเพื่อนหมิงเกาออกรายการนู่นรายการนี่อ้อมย้อนถือว่าอ้อมชื่นชมเลยในแง่ที่ว่าพูดถึงคนดอยคนบนเขาอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็จะมองว่าเขาทําไล่เลื่อนลอยทํานู่นทํานี่ แต่เนี่ยเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งเขาเรียนหนังสือแล้วเขาเข้ากับเพื่อนไม่ได้แต่ว่าเขาก็ใช้ความขยันอะไรบางอย่างแล้วก็ฝ่าฟันได้จนวันหนึ่งเขาเอาสิ่งที่เหมาะแบบว่าอยู่ในชุมชนของเขาอะมาขยายอะแล้วเขาส่งกาแฟเขาไปประกวดอะแล้ว,วันนี้นคือเท่าเทียมจําได้นะนี่คือเรื่องเท่าเทียมจําได้จากการดูแล้วรู้สึกว่าถ้ามาเชียงใหม่อ้อมอยากมาที่นี่แล้ววันนี้รายการของเราไม่ธรรมดาครับเราได้เชิญพี่ ซึ่งเป็นร้านของพี่เขาเองนะครับได้เชิญพี่เขามานั่งคุยกันแล้วด้วยสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับและตัวจริงหล่อในทีวีนะครับอ๋อขอบคุณครับพี่ชื่อคุณพี่ลีครับผมพี่ลีตอนนี้ลีอายุเท่าไหร่ครับ27 27เด็กกว่าพี่อาศสปีใช่สปีแต่มีเขาเรียกว่าผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันนะคะก็ นเป็นเป็นระสบการณ์ชีวิตที่ดีเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีนะฮะเขามองโลกง่ดีแต่ก่อนที่เราจะคุยกันสักสั้นๆเนี่ยพี่ดีแนะนํากาแฟอะไรให้พี่อ้อมทานตอนนี้ไหมครับโอเคนะครับเดี๋ยวให้น้องทําให้นะลาเต้ครับครับครับแล้วพี่อาร์ตเอาอะไรพี่อาร์ตอย็นดื่มใช่ไหมผมเป็นเมนูเย็นเลยฮะถ้าเป็นเย็นก็เอาเป็นช็อกโกแลตโต้ไหมบี่ครับเอาช็อกโกแลตโย่อาร์ตไม่ใช่แล้วช็อกโกแลตโต้ช็อกโกแลตโต้นะคะก็กว่าจะ้างวันนี้มันยากมากไหมยากแต่ว่าถามว่า ยากเกินที่จะทําได้ก็ไม่ได้ยากแสดงว่าถ้าคาว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะเป็นได้มันจริงถูกถูกต้องใช่ไหมเพราะตอนตอนเข้ามาเรียนที่เชียงใหม่คนไม่โอเคได้เลยจริงๆเราวรีไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เรียนที่เชียงใหม่เลยรีไปโตในในวัดมหนึ่งถึงมสามก็บวชเรียนมสี่ถึงมหก็เป็นเด็กวัดอ่าก็ได้ได้ศึกษาทั้งทางธรรมและทางโลกในกรมกันแล้วการศึกษาทางธรรมมันช่วยอะไรไหมครับแน่นอนครับ เรื่องของจิตใจเรื่องของการมุมมองต่างๆในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมองปัญหาที่ตัวเองมีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอการมองสถานการณ์ในสังคมที่เป็นแปลงทุกอย่างถามว่าถ้าวันนี้เราไม่ไม่ใช้มุมมองที่เกิดจากด้านด้านที่เป็นทางธรรมด้วยควารู้ทางธรรมด้วยเราเราเราจะอยู่กับ สถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงทุกเวลาได้เงี้ยเชื่อไหมคะว่าธรรมะหรือหลักศาสนาเนี่ยสามารถนําพาชีวิตไปให้ดีได้ถามว่าเชื่อไหมผมว่าคําสอนเป็นสิ่งที่สิ่งที่สอนอเราเป็นแนวทางให้เราได้ในเรื่องของศาสนาเราเรารู้อยู่แล้วทุกศาสนาก็ดีอยู่แล้วคือศาสนาไม่ไม่ไมคือดีของมันอยู่แล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่าเรารับในแค่ไหนสั่งสอนข,ของแต่ละ ศาสนาเนี่ยได้ดีหรือเปล่าแค่นั้นถามว่าจไม่ต้องเป็นคือในในทางในทางผู้ศาสนาเราก็เรียกว่าเป็นธรรมะในทางของแต่ละศาสนาเขาก็มีธรรมะของเขาแต่ถามว่าทุกอย่างแล้วคือมันก็คือสิ่งริงาทั้งหมดถ้าเราหยิบไปถึงนะคะไปถึงแก่นไปถึงคําสองอนของเขาได้ครอ้อมเชื่อว่าชีวิตเราก็จะเขาเรียกว่าไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เราจะผ่านไปได้โดยที่เรามีสติเคยท้อไหม เคยท้อไหมเคยท้อแบบไม่เอาแล้วทิ้งแล้วอ่ะแบบนั้นไม่เคยครับไม่เคยครับไม่ได้ทิ้งครับพี่คือท้อนี่คือท้อพี่ว่าโอกาสเราไม่ไม่มีเท่ากับคนอื่นหรือเปล่าท่านบางทีเราพูดภาษาไทยก็ไม่ค่อยชัดทําให้ท้อได้เหมือนกันอ่าเดี๋ยวแป๊บเึงครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมสบอันนี้ของเชกาโราโต้ครับเชการ์ราโต้เย็นนะเชเย็นครับเย็นเจฟไอแลนด์เลยครับเฮ้ยพี่อาหนะาไทยรู้ปะ ไงทำตัวรุ่นเนี่ยขอบคุณครับอาร์ตรู้ป่ะว่าเขาไประดับโลกมาแล้วยังอันนี้ไม่ทราบพี่ไม่เห็นย้อนพี่อาร์ตไปถามมาเลยเขาพี่อ้อมนั่งติบกาแฟของตนบ้างไปแข่งหรือไปอะไรมาครับพี่ลีกาแฟอาขามาเนี่ยคือเริ่มต้นจากจากการที่เราส่องหาเวทีที่เราจะแนะนำกาแฟของไทยคือเมื่อก่อนเนี่ยตอาที่ดีเริ่มต้นมีได้คนบอกว่ากินกาแฟไทยอร่อยนะบอกกินกาแฟไทยปุ๊บ ยี้กันอ่ะผมก็เลยว่าอ่ะงั้นลองดูซิเราไม่อยากให้คนไทยด้วยกันเองมองว่าไม่ต้องกินกาแฟไทยกาแฟไทยไม่ดีเนี่ยเอ๊ะจริงๆแล้วไม่ดีหรปบอกเราก็ไม่ใช่เป็นคนเอ็กซ์เพรสต์นะผู้เชี่ยวชาญเอ๊ะลองดูซิก็เลยอ่ะมาช่วยกันทำกาแฟปลูกกาแฟที่ดีจากชาวบ้านเนี่ยนำสงเข้าประกวดที่ปีแรกที่ลอนดอนวูปีแรกอะนะก็ผลออกมาคือกาแฟกาแฟไทยก็ได้รับการคัดเลือกให้ไปใช้บนเวที กาแฟโลกก็มีไม่กี่กาแฟในโลกนี้ที่มีโอกาสได้ได้ได,ได้ได้เข้าไปไอ,อ้อยากถามว่าตอนที่เราเริ่มเปิดร้านใหม่ๆมีแบบมีคนมาเหมือนเป็นข้อข้อรหาบ้างหรือว่าเฮ้ยเปิดทําไมเปิดแล้วจะดีเหรอเปิดแล้วจะเหมือนแบบชี้นําเราท,ท,ทั้งที่เรายังไม่ได้ทําอะไรเลยเหมือนแบบมาว่าเราก่อนเนี้ยมีไหมมีเยอะครับจริงๆปีที่ผมผมผมเปิดเนี่ยอย่าลืมว่าเป็นปีที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรตลาดโลก กำลังแย่เขาก็ถามว่าเขาอ่นเขาเต้นเขา,เขาก,ลกลัวที่แล้วก็จะจะ,จะปิดแล้วแล้วทําไมอ่ะแล้วทําไมเราเราถึงไปจะเปิดอ่ะผมก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าถ้าถ้าเรายังไม่เคยเปิดเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าอยู่ได้หรือว่าจะจะถ้าไม่ลอง,จะ,ลองจะรู้ได้ยังไงวันนี้นี่ครบทุกร์เลยครับพี่อ้อมครับม<ต>ีความสุขดีนะมาเจอบรรยากาศดีๆที่เชียงใหม่เริ่มต้นในการเข้าวัดก่อนค่ะ <ขอ S 1> เสร็จแล้วก็ทานอาหาร โอ้โหนั่นอ่ะวันนี้นั่นคือกินเต็มที่แล้วก็ปิดท้ายด้วยร้านกาแฟของพี่ลีชื่อร้านอีีนึงชื่ออะไรฮะกาแฟอาคาอามาครับก็ขอบคุณพี่ลีอย่างแรงนะเดี๋ยวไว้โอกาสเราจะมาเยี่ยมเย็นกินกาแฟใหม่นะครับได้ครับขอบคุณากครับสวัสดีครับนะคะคงจะต้องลาคุณผู้ชมเอาไว้ตรงนี้นะคะอย่าลืมนะคะทัวร์ทำทัวร์ที่มันก็เรื่องเดียวกันนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนของประเทศไทยก็แล้วแต่เห็นเราแน่นอนความสนุกมาแน่ครับสาระได้ไหมพี่ได้ด้วยครับ พบทุกอย่างพบทุกรถในรายการทําทัวร์ครับแล้วสัปดาห์หน้าล่ะพี่สัปดาห์หน้าเรายังอยู่ที่เชียงใหม่อยู่ไม่เป็นไหนมาทั้งทีต้องยิงยาวจ้างั้นวันนี้เราลาไปก่อนนะคะถ้าเกิดว่าชอบใจอะไรยังไงเข้าไปได้ที่ f a c e b o o k c o m ทํา m ัวร o กร r นชนะครับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีครับ